สวัสดีครับ พบกับรายการลองฟังดูพอดแคสต์รุ่นใหม่ใส่ใจการศึกษากับผมฟีดนิสิตครุศาสตร์จุฬาปีหนึ่งครับ
ครับได้เลยนะครับนิสิตครุศาสตร์จุฬาปโทปีหนึ่งครับ
แขกรับเชิญวันนี้นะครับเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับ สมัยเมื่อตอนเทอมหนึ่งปีหนึ่ง
ครับผม
<laughs> พูดเหมือนนานแต่ก็เพิ่งผ่านมาไม่นานนะฮะ เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องฟังพูดภาษาอังกฤษ ขอเชิญอาจารย์จุฑารัตน์วิบูลย์ผลจากคณะครุศาสตร์จุฬาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล้งฟิล์มค่ะ
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงแนวการสอนเกี่ยวกับ เอส ดี แอล เป็นหลัก อยากให้อาจารย์ลองพูดคำจำกัดความง่ายๆเกี่ยวกับ เอส ดี แอล ให้ผู้ฟังฟังหน่อยครับ
เอส ดี แอล ตัวย่อนะคะ ก็ย่อมาจากคำเต็มก็คือ Self-Directed Learning การเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง ก็อาจจะมีคำใกล้เคียงที่นักการศึกษารู้จักกันคำอื่นๆด้วยคำว่า Independent Learning หรือว่า Self-Access Learning นะคะ หรือ Autonomous Learning ความหมายของมันก็คือเป็นการเรียนด้วยตนเอง แต่ตัว self-directed learning เนี่ยมันจะมีความเฉพาะอีกระดับหนึ่ง หมายความว่าผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า take charge นะคะ ก็คือว่าผู้เรียนเป็นผู้กำกับดูแลจัดการการเรียนรู้ของตนเอง ทีนี้คอนเซปต์จริงๆของเขามาเริ่มต้นเป็นแนวคิดที่มาจากการศึกษาผู้ใหญ่นะคะ ที่ที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาที่จะเรียน
อืม
เช่นผู้ใหญ่ตัดสินใจจะเรียนต่อศึกษาต่อหรือว่าพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรเนี่ยไอ้ตัวคอนเซปต์ของการนำตนเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเขาจะต้องรู้ว่าตัวเขาเองควรจะเรียนเรื่องอะไร แล้วก็วิธีการแบบไหนที่จะเหมาะกับเขาอะไรเงี้ย
ผมว่าอย่างนี้ผมมีคำถามเลยครับว่าคือผมเข้าใจว่าเด็กๆอ่ะรู้ว่าอย่างน้อยที่สุดคือรู้ว่าตัวเองชอบเรียนอะไรแต่ว่าในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยถนัดที่จะเรียนรู้แบบไหนอันนี้ยากไหมครับ
แค่รู้ว่าชอบอะไรอาจจะไม่พอ เราเวลาที่เราพูดเรื่องของการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นในการเรียนรู้ หลายครั้งเราจะมองเฉพาะมุมว่าผู้เรียนชอบอะไร แต่จริงๆกระบวนการการเรียนรู้เนี่ยบางเรื่องผู้เรียนอาจจะไม่ได้ชอบที่จะเรียนแต่เป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับผู้เรียน
อืม
เช่นเรื่องนึงที่กำลังเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคุณครูก็คือเกณฑ์การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของครูใช่ไหมที่ว่าต่อไปนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณครูภาษาอังกฤษแล้วที่จะต้องพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อให้สามารถใช้ภาษาอังกฤษอย่างน้อยในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัว needs ที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณครูทุกคนชอบแต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม อืมครับ
ทีนี้ถ้าในในคอนเซปต์ของการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองเนี่ยเมื่อผู้เรียนรู้ weakness รู้ strength ของเราเองเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราทำอะไรต่อ ผู้เรียนที่ใน
อืม
concept ของการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองเขาจะมีตัวแปรตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญเขาเรียกว่าความพร้อมในการเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง คือบางคนอาจจะรู้แหละว่าเรามี
อืม
need ฉัน
รู้หมดแหละ
ยังไม่ค่อยคล่องแคล่วในเรื่องนี้เนาะยังต้องพัฒนาเรื่องนี้ แต่กระบวนการขั้นต่อไปก็คือเมื่อรู้ needs แล้วเนี่ยตกลงตัดสินใจที่จะเรียนไหมจะต้องมีการวางแผนจัดการเรียนรู้ของตัวเองพอดำเนินการการเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยเราประสบความสำเร็จแค่ไหนอะไรเงี้ยตัว goals ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ไหมนี่นี่คือ process ทั้งหมดของเขา จริงๆก็คือล้อไปกับกระบวนการการจัดการเรียนการสอนนั่นเองอ่ะ
ครับ อือฮึ
การเรียนการสอนเราก็ทำเราก็ follow process แบบนี้แหละแต่แทนที่คุณครูจะเป็นผู้ดำเนินการในกระบวนการนี้ actor มันกลายมาเป็นผู้เรียน
อืม ครับ โอ้ ผมฟังดูแล้วมันดูเป็นกระบวนการที่เหมือนเป็น ไซเคิล นะครับ เป็นวงจรว่า ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายใหญ่ ๆ แล้วเราอาจจะมีเป็นเป้าหมายย่อย ๆ แล้วก็ค่อย ๆพัฒนาไปเรื่อย
อือฮึ
ๆ มีการตั้งเป้าหมายวางแผน กำกับตัวเองไป แล้วก็ประเมินตัวเองว่าสำเร็จไหม แล้วก็อาจจะนำไปสู่เป้าหมายใหม่ที่แน่นขึ้นดีขึ้นใช่ไหมครับ
อือฮึ
อืม
ใช่ ถ้าเป็นผู้เรียนที่นำตนเองจริงๆเนี่ยเราจะเห็นลูปจะเห็นวงจรนะที่มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ซึ่ง concept ของ self-directed learning เนี่ยก็เลยสำคัญมากสำหรับในยุคปัจจุบันที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพียงแต่ว่า loop บาง loop สำหรับผู้เรียนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ self-directed เช่นผู้เรียนในการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ใช่
ครับ
self-directed เนาะว่าโอเคเราจะต้องเข้าป หนึ่งแล้วก็เรียนไปจนเรื่อยๆจนจบมสามอะไรเงี้ยแต่ว่าในระหว่างที่เราอยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยผู้เรียนบางคนจะมีลักษณะการนำตนเองคือไม่ได้เรียนตามหลักสูตรแล้วก็เรียนแบบเดียวกับเพื่อนๆเท่านั้นตัวอย่างที่ครูเห็นเยอะคือครูสอนภาษาอังกฤษเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่านิสิตเอกอังกฤษเนี่ยมีความหลากหลายมากในเชิงของการพัฒนาทางด้านทักษะภาษาทั้งๆที่จริงๆแล้วทุกคนก็คือเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วอย่างน้อยสิบสองปีแต่พอมาเข้าที่ครุศาสตร์เนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยทั้งๆที่เป็นเอกภาษาอังกฤษด้วยกันนะแต่มันมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษที่หลากหลายพอเราได้คุยกับนิสิตแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือว่าผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเองในรูปแบบที่หลากหลายหลายๆคนจะมีคุณลักษณะเนาะมีปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้หรือว่าได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วยการนำตนเองเนี่ยมาตลอดงั้นเราอาจจะพบผู้เรียนที่นำตนเองถึงแม้ว่าผู้เรียนคนนี้เนี่ยยังอยู่ในระบบการศึกษาในระบบ
อืม เข้าใจแล้วครับ ทีนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงงานที่ทำกับเด็กอังกฤษปีหนึ่งพอดีเลยอยากให้ฟิล์มเล่านิดนึงครับ
ตอนแรกๆเนี่ยค่อนข้างยากครับยอมรับเลยว่าเป็น task ใหญ่เพื่อนๆในกลุ่มผมก็บอกว่าโอ้โหเป็น task ที่ใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่มันจะยากตอนที่เราต้อง set goal สร้าง plan ต่างๆ หาซอสเพราะเหมือนกับเหมือนอาจารย์ปล่อยให้เราเดินไปด้วยตัวเองโดยที่เราต้องแบบศึกษาด้วยตัวเองจริงๆอะครับแล้วก็ระหว่าง process พอได้ goal แล้วมันจะง่ายแต่ก็ยังยากอยู่นะครับในมุมผู้เรียนเราจะไม่รู้เลยว่าซอสเนี้ยครับมีความยากประมาณไหนแล้วก็
อืม
limit ของเราจะได้ประมาณไหนเนี่ยเราจะรู้ตอนที่อาทิตย์ท้ายๆก่อนที่จะจบ plan ไปแล้วคือเราจะไม่สามารถย้อนอดีตไปเรียงลำดับทุกอย่างได้เพราะเราต้องนำทางตัวเองไปในซอสที่เราต้องการจะเรียนอย่างเงี้ยครับพอตอนจบก็เลยจะเห็น feedback ทั้งหมดซึ่งอันนี้ด้วยมุมมองของผมเองอ่ะผมมองว่า
ครับ
loop แรกอ่ะจะไม่ใช่ loop ที่ perfect สำหรับทุกคน แต่พอ loop สอง สาม สี่พอเรา set goal ตัวเองต่อยอดจากที่เรียนนะครับมันก็จะช่วยให้เราสามารถจัด goal สร้าง process อะไรได้ดีขึ้น
ครูถอยกลับไปนิดนึงแล้วกัน คือโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์ที่เราใช้ในวิชาที่จะใช้พัฒนาทักษะการพูดการฟังภาษาอังกฤษเนาะทีนี้เทอมที่แล้วเรามีนิสิตอยู่
ครับ
สิบแปด หรือ สิบเก้า คนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย assumption เบื้องต้นนะ สันนิษฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้เรียนกลุ่มนี้ของครูก็คือว่าแต่ละคนเนี่ย strength กับ weakness ของเขาในในด้านของทักษะการฟังพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนาะที่จะทำให้หลังจากที่เขาเรียนจบคอร์สนี้เนี่ยทำให้เขาเห็นตัว strength weakness ของตัวเองชัดเจนขึ้น ก็เลยเลือกใช้กิจกรรมที่เป็นการเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง กระบวนการแรกในคำแนะนำเนาะของกิจกรรมนี้ก็คือบอกว่าให้ทุกคนวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองในเรื่องของการฟังการพูดภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็จากจุดที่เห็นเนี่ยให้ identify ออกมาเป็นเป้าหมายของการเรียนรู้หนึ่งเรื่องหนึ่งเดือน เขาจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ชั่วโมง แต่ว่า สิบ ชั่วโมงนี้เขาจะกระจายเวลายังไง อันนี้เป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำแผนของเขา พอเขาทำตัวแผน learning plan ตัวนี้เสร็จเนี่ยก็มาคุยกัน อธิบายทำไมถึงออกแบบมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็มีการ discuss กัน คือครูจะพยายามเน้นเรื่องว่าการทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เขาจะต้องนำตนเองแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นแผนที่เหมาะกับเขา ในกิจกรรมนี้ก็จะมีการแทรกตัวกระบวนการที่เป็นการทำครูใช้คำว่า conference เนาะคุยนั่นแหละพูดคุยกับผู้เรียน
ครับ
ในรอบแรกเราทำ conference เป็นแบบตัวต่อตัว เพราะว่าแผนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็น individual conference ตอนนั้น
ทีนี้อยากถามนิดนึงครับว่าในมุมคนสอนเนี่ยสิบแปดสิบเก้าคนเนี่ยครับได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจไหมในมุมคนสอน
โอเค อันนี้เดี๋ยวให้ผู้เรียนเป็นผู้ตอบก่อนดีไหมว่า
ได้
เรียนด้วยกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยได้ประสบการณ์ยังไงบ้างเนาะ
เป้าหมายของผมตอนนั้นจะเป็นเน้นไปที่การฟัง จะเน้นเกี่ยวกับการฟังให้นานขึ้น แล้วก็สามารถจับใจความได้เกี่ยวกับ academic podcast อะครับ ก็คือ podcast เกี่ยวกับวิชาการซะส่วนใหญ่ process เนี่ยคือผมอะแทบจะสุ่มเลยอะว่า TED Talk ก่อนคลิปไหนขึ้นมาแล้วก็เข้าคลิปนั้น ด้วยความที่มันเป็น loop แรก แล้วก็จะค่อนข้างยากในการจับ limit ของตัวเองอะครับ แต่พอตอนจบเนี่ยครับจะสามารถเห็น limit โดยคร่าวๆ แต่ว่าเราก็จะสามารถกะได้แล้วว่าโอเคคลิปต่อไปฉันจะควรจะดูอะไร ถ้าสมมติว่าเรายืดแผนนั้นออกไปอีกสักประมาณเอ่อห้า week หรือสิบ week นะครับ
อืม
แต่ด้วยความที่เวลามัน limit เราก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเออรู้จุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็รู้ limit ของตัวเองว่าเราสามารถทำกิจกรรมนั้นได้มากแค่ไหนนะครับ
คือพอเล้งถามว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ยไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องนิยามก่อนเนอะว่าประสบความสำเร็จแปลว่าอะไร ถ้าประสบความสำเร็จแปลว่าผู้เรียนทุกคนใช้คำว่าอะไรนะบรรลุเนาะเป้าหมายการพัฒนาทักษะการฟังการพูดของตัวเองตามที่เขาตั้งเอาไว้ไหม ตรงนี้คำตอบอาจจะต้องบอกว่ามีความหลากหลาย เพราะว่ากระบวนการนี้หรือกิจกรรมแบบนี้ได้เป็นกิจกรรมแรกๆที่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งเป้าหมายกับตัวแผนที่เขาวางไว้เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่เขาตั้งใจอะไรเงี้ยระหว่างกระบวนการเนี่ยทุกคนเขาจะต้องเขียนเราเรียกว่าเขียน learning log ที่จะ reflect ประสบการณ์ในแต่ละช่วงที่เขาทำกิจกรรม จะเห็นว่าในแผนที่เขาวางไว้เนี่ยหลายๆแผนเขาจะไม่สามารถทำได้อย่างกรณีฟิล์มฟิล์มก็คือบอกว่าไม่ได้กำหนดว่าจะเลือก TED Talk topic ไหนยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัว levels ของ difficulty มันก็จะแตกต่างกัน ก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยได้รับประสบการณ์เนาะในในกระบวนการการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไป ตกลงผู้เรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์การเรียนรู้แบบที่เราเรียกว่าการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองหรือเปล่าอันนี้ครูว่าครูน่าจะต้องตอบว่าประสบความสำเร็จสูง แล้วก็ที่สำคัญที่จะต้องพูดถึงก็คือในการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองอ่ะมันไม่ได้จำเป็นว่าทุก loop จะต้อง successful แต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือว่าจบหนึ่ง loop แล้วเนี่ยต้องรู้ว่าต้องทำอะไรต่อ มีหลายคนที่ต้องปรับแผนในระหว่างกระบวนการ คือเขาดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่งเขาบอกว่าไม่ work แล้ว เราก็จะถามว่าโอเคทำไมถึงต้องปรับปรับยังไง รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งที่เปลี่ยน goals เลยด้วย
อย่างที่อาจารย์เล่าแล้วก็ฟิล์มก็เล่าด้วยว่าเออมันก็มีประสบการณ์ทั้งที่แบบ success แล้วก็มีอุปสรรคต่างๆ ก็เลยอยากให้อาจารย์ส่งท้ายเรื่องว่าไอ้ตัว เอส ดี แอล เนี่ยเกิดจะต้องลงนำไปใช้ในไม่ว่าจะเป็นแบบประถมหรือว่ามัธยมต้นมัธยมปลายอย่างเงี้ยครับอาจารย์พอจะมีเทคนิคการนำ เอส ดี แอล เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในบทเรียนปกติไหมครับ
ครูอยากบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เราเป็นคุณครูที่จะช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียนหรือไม่ เรื่องแรกเลยก็คือความเชื่อของเรา ก็คือเราจะต้องเชื่อว่าเด็กมีศักยภาพ
ครับ
มีความสามารถในการเรียนด้วยตนเองได้ คือถ้าเราไม่มีความเชื่อแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพยายาม direct เนอะเราจะยังพยายามที่จะบริหารจัดการการเรียนรู้ของผู้เรียนอะไรเงี้ยซึ่งในการสอนทางไกลปัจจุบันเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เชื่อว่าเฮ้ยผู้เรียนต้องเรียนเรียนด้วยตนเองได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ามอบหมายเนอะอ่าเอางั้นทุกคนก็ไปเรียนด้วยตนเองนะคะ
ปล่อยให้เขาไปเรียนเอง <chuckles>
ครูก็อัดวิดีโอไว้ให้ทั้งหมด สิบหก สัปดาห์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็รับผิดชอบการเรียนรู้ด้วยตนเอง
อ่า
อันนี้ก็คงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะในใน
ครับ
กระบวนการนั้นๆเนี่ย ก็จะต้องมีตัวช่วยอื่นๆ คือแหล่งเรียนรู้เนาะหรือว่าตัวสื่อต่างๆนะคะ เหมาะสมไหมกับผู้เรียน
ครับ
ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้เหล่านั้นได้ไหม แหล่งเรียนรู้ที่เราให้เนี่ยมีประสิทธิภาพพอสำหรับการจัดการเรียนรู้ตามที่เราตั้งเป้าไว้ไหม Resource อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือ support จากครู ถึงแม้ว่าในกระบวนการเนี่ยเราจะให้ผู้เรียนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการดูแลใช่ไหมคะ จัดการเรียนรู้ของตัวเองเนี่ย แต่ว่าเรายังคงต้องมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้สนับสนุน เราอาจจะเป็นโค้ชหรือจะเป็น facilitator นะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในในระหว่างการจัดการเรียนรู้อะไรเงี้ย เรื่องที่สามก็คือไม่ใช่ทุกคนรู้ว่าจะจัดการยังไงในเรื่องของ learning strategy นะคะ ก็คือกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ ถ้าเราพบว่าผู้เรียนของเราเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาทักษะการใช้กลยุทธ์พวกนี้เนี่ยมากพอ เราก็อาจจะต้องไปให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะมากขึ้น ก่อนที่เราจะมอบหมายงานให้กับผู้เรียน อันที่สี่ตัวสุดท้ายเนี่ยจริงๆครูว่าสำคัญมากเลยทำยังไงที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเรียนด้วยตัวเองได้
ครับ
มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนรู้ของตนเอง โอ้จริงๆแล้วมีข้อหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือเวลา คือเวลาเราจะมอบหมายงานงานหนึ่งให้ผู้เรียนเนี่ยเราจะต้องประมาณการคาดการณ์ให้ดีว่าจะให้กิจกรรมนี้ให้สำเร็จได้เนี่ยเขาจะต้องมีเวลาประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าผู้เรียนแต่ละคนเรียนด้วยความเร็วไม่เท่ากันมันมันจะต้องพอสำหรับทุกคนค่ะ
อืม ก็เป็น
น่าจะเป็นห้าเรื่องที่สำคัญที่น่าจะช่วยทำให้คุณครูสามารถไปช่วยพัฒนานะคะทักษะการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็อยากให้ผู้เรียนทุกคนนะคะสามารถเป็นผู้เรียนที่เรียนรู้โดยการนำตนเองได้ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะต้อง keep learning นะคะต้องพยายามเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่าข้อมูลข่าวสารความจำเป็นเนาะในเรื่องของการพัฒนาทักษะเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทักษะในการที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองได้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับถือว่าครบถ้วนเกี่ยวกับ เอส ดี แอล นะครับ แล้วก็หวังว่าผู้ฟังและก็รวมถึงพี่นิสิตครูเนาะน่าจะได้ไอเดียเกี่ยวกับ เอส ดี แอล ไปปรับใช้ในคลาสของตัวเองนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์จุฑารัตน์วิบูลย์ผลมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ รายการลองฟังดู พอดแคสต์รุ่นใหม่ใส่ใจการศึกษานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากฟังพอดแคสต์ของเราแล้วรู้สึกถูกใจ หรืออยากร่วมแลกเปลี่ยนกับเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์การศึกษาดีๆ จาก Educa นะครับ